แม่ เก็บเสื้อผ้าทำไมแม่จะไปไหน
นิว บ้านเราโดนยึดแล้วลูก
ว่าไงนะ
นิวรีบไปเก็บเสื้อผ้านิวนะลูก เราต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว
ทำไมบ้านเราถึงโดนยึดเพราะไอ้มิทีนใช่ไหมมันหลอกแม่จนหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมิทีนเลยลูก
ฉันจะคอยดูถ้าแม่ฉันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเธอจะยังอยู่กับแม่ฉันไหม
อย่าไปถือสานิวเลยนะ บ้านหลังเนี้ยพี่เอาไปเข้าธนาคารตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับเธอซะอีก แต่เธอต้องมาโดนลูกพี่ว่าให้แบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่พร
ฮะ เราจะต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วลูก เรามาอยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่เป็นบ้านญาติผม เขาไปย้ายไปต่างประเทศแล้ว อยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
แม่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกบ้านมันหลังเล็กเกินไปอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะลูก เพราะตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว
โอ๊ยทำไมร้อนจังที่นี่มีแอร์ไหมเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแอร์หรอกลูก
พี่พรครับผมได้งานทำแล้ว
จริงเหรอเนี่ยได้งานอะไรล่ะ
งานรปภครับ เราจะมีเงินเก็บให้ตัวเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำแล้วก็หาเงินมาดูแลแม่เองส่วนคนอื่นน่ะให้เขาเก็บเงินเดือนไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเถอะ
แม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ตรงโน้นน่ะเขารับสมัครพนักงานนะลูก ลองไปสมัครดูไหม
เอามิทีนไปไหนมาเพื่อน
เราจะมาบอกแกว่าถ้าคนชื่อนิวมาสมัครงานแกรับหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมวะ
เป็นลูกเลี้ยงเราเนี่ยตอนนี้กำลังหางานอยู่
ได้ได้ไม่มีปัญหาเพื่อน
สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
อ๋อ รับครับรับครับมาทำงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะทำไมร้านนี้รับพนักงานง่ายจัง หรือว่าหน้าตาเราดูมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ แม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ร้านเสื้อผ้าเขารับหนูเขาทำงานแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก
ยิ้มอะไร ไม่ต้องมายุ่งฉันบอกแม่ไม่ได้บอกเธอ แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
นี่แม่โอนให้ เอาสองร้อยนะ
โอ้ยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอาห้าร้อย
เอาอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วยเอามา
โอเค โอเค เดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วยแม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อยแม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่แม่ หนูอยากได้ iPad ใหม่
<sighs>
หัวหน้าคะ หนูทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะ แม่
คิดถึงจังเลยลูก เป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่ นี่ดูสิ หนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่น่ะ แม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลย มอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆ โทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
และตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่
กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูกทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไม แม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอ ไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงาม และทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
เออถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลยนิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียน ทำไมหนูจะต้องสอบ ไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อ เบื่อแม่ แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนู หนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมซื้อมิทีนครับ
เป็นจังไหนไปสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นว่าไอ้บ่ให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไมโลเขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไรนี่
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพ่อกับแม่บ่มานำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากับมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหันเด้ก้มลงต่ำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหม่องเก่าน่ะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหม่องเก่าหัน
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่องโอ้เด็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าก็พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางชัดกว่าพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องคิดมากกินเบโลกับพ่อ
อืมอร่อยมาก อร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน เรียกยังไงเนี่ยสันซื้อเสื้อผ้าผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
พ่อค้าคะช่วยเลือกเสื้อผ้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
หุ่นอย่างสันเนี่ยจะใช้กางเกงไซส์ไหนอ่ะ
เฮ้ย พี่มิทีน พี่ไปไหนมา ผมตามหาพี่ตั้งนาน
เฮ้ยคุณเป็นใครคุณมาจับฉันน่ะ
เฮ้ยเสียงดังอะไรกันน่ะ
ร่างฉัน
เฮ้ยร่างฉัน
คุณทำยังไงพี่ของเราถึงจะกลับไปร่างเดิมอ่ะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้
ทำไมปล่อยให้ผมสวมขนาดนี้ฉันรับไม่ได้หน้าฉันไม่ได้ทาครีมทาแป้งเลย
โอ้ยอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
เอาร่างฉันคืนมาฉันจะกลับร่างฉันฉันไม่ยอม
เออ เราลองให้เขาไปอยู่ด้วยกันไหมเผื่อเขาจะสลับร่างคืนกัน
ฮะ
ฮะอยู่ด้วยกันไม่เอาฉันไม่อยู่
ฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ยฉันกลับร่างแล้วนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมฉันไม่กลับร่างเดิม
อะไรเนี่ยขนาดมาอยู่ด้วยกันแล้วจะแท้ยังไม่กลับร่างเดิมอีก
เอาร่างฉันคืนมาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
ปิ๊ง
รถไม่รู้จัก
ฉันไม่ยอม
ตามาตา
ฉันไม่ยอม
มาทำไม
ฉันไม่ยอม
หยุดฟังฉันก่อน
ฉันไม่ยอม
ฉันคือนางฟ้าฉันจะมาช่วยคุณ
ให้ฉันคืนมา
หยุดฟังฉันก่อนหยุดฟังฉัน
เอาร่างฉันคืน
สองคนนี้มีแต่ทะเลาะกันไม่เห็นนางฟ้าอย่างฉันเลย ปิ๊ง
เฮ้ย
หนูเป็นนางฟ้าสื่อรัก
นางฟ้าสื่อรัก
ฉันมีวิธีทำให้พี่ของคุณกลับคืนร่างเดิมได้
จริงเหรอทำยังไงอะนางฟ้า
ต้องกลับไปที่จุดเดิม
จุดเดิม พี่พรสู้ๆนะทำให้ได้นะพี่พร
วันนี้ฉันจะได้กลับร่างฉัน
สู้ๆครับพี่ทำให้ได้ครับ
มาฉันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย
พี่มิทีน
โอ้ยเจ็บไปหมดเลยกลับคืนร่างเดิมเราหรือยังเนี่ย
ทำไมฉันยังอยู่ร่างนี้ฉันไม่ยอม
ตอนคบกันแรกๆก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
นิว ร้านนี้อยู่ตั้งไกลไปซื้อได้ไงเธอออกไปข้างนอกไม่บอกเราเหรอ
ฉันสั่งไลน์แมน
ทำไมเธอชอบสั่งไลน์แมน
ก็มันสะดวกไม่ต้องออกไปตากแดดตากฝน
เธอสั่งเพราะสะดวกหรืออยากเจอหนุ่มไลน์แมนกันเนี่ย
โอ๊ยมิทินเธอจะบ้าเหรอ ฉันไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวที่ทำงานมีผู้ชายไหม
ไม่มีทอมก็ไม่มีเขตปะ
อย่าให้รู้นะ
โอ๊ยวันนี้อากาศร้อนขี้เกียจออกไปข้างนอกสั่งไลน์แมนดีกว่า
ออเดอร์มาส่งครับ
เอ้าเต๋าไม่ได้เจอกันนานเลยเธอมาขับไลน์แมนเหรอ
ขับนานแล้วแล้วนิวทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ไม่ได้เจอกันนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
<laughs> เราไปก่อนนะนิวแล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นิว ทำไมต้องบายบายกันด้วยฮะ
นั่นเต๋าเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน
เธอมีเพื่อนผู้ชายด้วยเหรอ
ก็มีสิเธอเป็นอะไรเนี่ย
ต่อไปนี้คุณไม่ต้องทำงานแล้วเราออกไปอยู่บ้านเลย เดี๋ยวผมหาเลี้ยงเอง
เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ก็เราไม่อยากให้ใกล้ผู้ชาย
ได้เธอพูดเองนะเลี้ยงฉันให้ได้แล้วกัน
ผมไปทำงานก่อนนะห้ามออกไปไหนนะ
อยากกินขนมหวานจังออกไปซื้อหน้าปากซอยดีกว่า เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อย่าบอกนะ มิทีน มันจะเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรฉันสั่งไลน์แมนก็ได้ไลน์แมนถูกสุดทุกวันออกไปไหนไม่ได้ก็ไม่ง้อหรอกเธอ
ออเดอร์มาส่งครับมีใครอยู่ไหมครับ
เต๋าทางนี้ทางนี้
เอานิวนึกว่าใครทำไมไม่เปิดประตูล่ะ
เฮ้ยช่างเถอะวันนี้เป็นไงออเดอร์เยอะไหม
เยอะมากแทบไม่ได้หยุดพักเลยช่วงนี้อากาศร้อนคนไม่อยากออกจากบ้านก็เลยสั่งไลน์แมนเยอะ
โหดีเลยดีเลย
แถมไลน์แมนถูกสุดทุกวันด้วยนะ
นิว
มิทีน
ไอไลน์แมนหน้ารอนี่อีก เดี๋ยวใช่ไหม
เออสวัสดีครับผมมาส่งออเดอร์ให้นิวครับ
เมล่าล่ะ คุณชอบสั่งไลน์แมน
ก็เธอขังฉันไว้เนี่ยฉันออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องสั่งไลน์แมนสิ
อืม
ชอบสั่งนักนายแมนนี่อยากสั่งก็สั่งไปเลย ไม่ห้ามแล้ว ไลน์แมนมาส่งครับ
ทำไมเสียงเหมือนมิทีนเลยโอ้ยโอ้ยเธอจะตามหลอกหลอนอะไรฉันนักหนาเนี่ยมิทีน มิทีน
ออเดอร์มาส่งครับ
เธอเป็นอะไรเนี่ย
ก็เธอชอบสั่งไลน์แมนเราก็มาขับไลน์แมนซะเลยไลน์แมนถูกสุดทุกวันแกนเซลลดเล่นใหญ่ต่อไปนี้สั่งให้ได้ทุกวันนะครับ
ไลน์แมนหล่อขนาดนี้จะสั่งเช้าเที่ยงเย็นเลยแหละ